ผมจะไปอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ โดยใช้กระเป๋าใบนี้นะครับ กระเป๋าใบแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเรา มาดูกันดีกว่าครับว่าในกระเป๋าใบนี้ที่ผมจะนำไปเนี่ย ภายในเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง โอเค ก่อนอื่น ผมจะมาบอกถึงอุปกรณ์หรือว่าของใช้ที่ผมพกติดตัวก่อนนะครับ ของพวกนี้จะไม่ได้อยู่ในกระเป๋าที่ผมพกพาไป นะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเป็นเชือกพาราคอตนะครับ ตัวนี้ผมจะใส่รัดข้อมือไป สิ่งที่2คือไฟแช็กนะครับ ผมจะพกติดตัวไป แล้วก็ไฟฉาย แต่ว่าผมไม่ได้เอาไฟฉายอันนี้ไปนะครับ แต่เป็นไฟฉายมือถือ แบบเดียวกันนะ แต่ว่าผมลืมไว้ที่ทำงานก็เป็นไฟฉายมือถือ แต่จะมีขนาดที่เล็กกว่า แล้วก็มีดนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดพับ ผมจะพก มีดเล่มนี้ไป รวมถึงนาฬิกานะครับ โทรศัพท์ แว่นตานะครับ แล้วก็ แมสนะครับ แล้วก็ตัวผ้านะครับอเนกประสงค์ตัวนี้ ทีนี้มาดู กระเป๋านะครับ ที่ผมจะนำไป ภูกระดึงนะฮะ เดี๋ยวจะมาดู รอบนอกกันก่อนนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราเห็นนะครับ ก็คือผมจะใช้ขวดน้ำตัวนี้นะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายนะครับ พกพาง่าย แล้วก็ สามารถที่จะถอดเข้าถอดออก เปลี่ยน กระบอกได้ง่ายรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากมาก นี่ครับ ขวดน้ำ ต่อมานะครับ มาดูข้างนี้ก่อน ก็คือเป็น ตัวนี้เป็นถุงผ้านะครับ ผมพกเอาไว้ เพื่อเราจะใช้ ใส่ของนะฮะ ที่มันเกินนอกเหนือจากกระเป๋าใบนี้นะครับ ก็จะมีถุงผ้าใบนี้ เสร็จแล้วก็จะมี ตัวนี้ยากันยุง สังเกตนะครับว่า รอบนอกของผมเนี่ย ผมจะ เอาของที่ใช้บ่อยๆหรือว่าหยิบง่ายๆคล่องตัวนะครับ เอาไว้รอบนอกเพื่อที่จะใช้งานได้ง่ายกว่า ใส่ด้านใน ทีนี้ฝั่งนี้นะครับก็จะมี อันนี้เป็นไฟฉายนะครับ ที่ผมจะเอาไว้ ใส่เต็นท์นะครับ แขวนในเต็นท์นะครับ นะครับ แขวนในเต็นท์แบบนี้ ก็ง่ายแล้วก็เป็นไฟฉายได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็คือเป็น โอเค ตัวนี้เป็น First Aid นะครับ เป็นชุดปฐมพยาบาลด้านในของผมก็จะมี พวกนะครับ ชุดทำแผลนะครับ แล้วก็มียานะครับพลาสเตอร์ แอลกอฮอล์แผ่น นะครับ รวมถึง แผ่นแปะนะครับกันปวดด้วยนะครับ ตัวนี้ เวลาเราปวดเมื่อยเราก็ ใช้แผ่นตัวนี้ในการติดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วส่วนด้านข้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้ผมจะใช้ บ่อยผมก็เลยไว้ด้านข้างก็คือ หูฟังของโทรศัพท์นั่นเอง อันนี้คือด้านข้างทั้งที่ผมเอามาไว้ข้างๆกระเป๋านะครับเพื่อที่หยิบจับง่ายๆด้านในนะครับมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ครับด้านใน สิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับคือ ของที่หยิบบ่อยๆง่ายๆนะครับ เสื้อกันฝนนะครับ คือที่ผมจะเดินทางไปเนี่ยมันอยู่ในช่วงของปลายฝนต้นหนาว นะครับก็เลยติดเสื้อกันฝน แบบนี้ไปนะครับเพื่อที่จะใช้งานได้คล่องตัวได้ง่ายกว่านะครับต่อมาก็คือเป็นนะครับ ยากินนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นพวกชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นตัวนี้เป็นยากินนะครับใครมีโรคประจำตัวอะไรหรือยาแก้ปวดเมื่อยยาแก้ปวดต่างๆก็ติดไปนะครับ เป็นแบบนี้ นะครับผมก็ติดไปด้วยเหมือนกัน ต่อมานะครับ ทีนี้ ก็จะมี ตัวนี้จะเป็น อาหารนะครับที่ผมเอาไว้ติดเอาไว้ ไว้รับประทานนะครับ ยามฉุกเฉินได้ด้วยนะครับแล้วก็ไว้ทานเล่นได้ด้วย นี่ก็คือตัวตักนั่นเอง นะครับ เอาไว้ในกระป๋องแบบนี้ ส่วนในกระป๋องนี้นะครับถ้าเกิดยามที่ผมจำเป็นที่ต้องใช้งานขึ้นมานะครับผมก็จะถอดตัว นี่ออกนะครับแล้วก็ จะมีชุด ที่ เป็นชุดที่เอาไว้สำหรับใช้งานในการต้ม นะครับหุงต้มขึ้นมาจะเป็นแบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้ ผมตัวนี้ผมเคยทำนะครับแล้วก็เคยสาธิตการทำไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะรับชมในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมก็จะใช้ชุดนี้ในการหุงต้มนะครับน้ำยามฉุกเฉินอะไรขึ้นมา แบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นเตา เป็นเขาเรียกเชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิงอเนกประสงค์นะครับ ทำเป็นเทียนนะครับจุดเป็นตะเกียงก็ได้นะครับหรือจะใช้ในการหุงต้มก็ได้ตัวนี้ผมก็ได้ทำไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับใครสนใจก็ลองไปดูรีวิวดูนะครับสำหรับตัวนี้น่าจะเป็นเตาสนามนะครับ โอเค ทีนี้ มาดูต่อครับ ตัวนี้เป็นชุด Hygiene Kit นะฮะ ด้านนี้ก็จะที่ผมเตรียมไป จะเป็น ผ้าห่มฉุกเฉิน แบบนี้นะครับ เอาไว้สำหรับ กันหนาวนะครับ กันหนาวแบบ ฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมี พวกแปรงสีฟันนะครับ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็ครีมกันแดดนะครับ แล้วก็จะมี แอลกอฮอล์นะครับ ตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์ กระจกนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ จก ทิชชู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวบัคนะครับ เอาไว้ทา ประมาณนี้สำหรับชุด hygiene kit ผมนะ ก็แต่ละคนก็อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมก็ผมนำไปแค่นี้ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ สิ่งที่ผมขาดน่าจะเป็นสบู่ก้อนเล็ก ผมลืมใส่ไปนะครับ เดี๋ยวก็หลังจาก นี้ถ่ายคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะใส่สบู่ก้อนเล็กไปก้อนหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูนี่ อันนี้กันบ้างอันนี้เป็น เกี่ยวกับ เสื้อผ้านะครับ เป็นเสื้อผ้า แล้วก็เป็นผ้านะครับ ผ้าชีมัด นะครับ แล้วก็เสื้อนะครับ ถุงเท้านะครับกางเกงในอยู่ในนี้ เสื้อ หนึ่งตัวนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นของที่ผมเอาไว้ ใส่ เป็นพวกแบตเตอรี่สำรองนะครับ แบตเตอรี่สำรอง พวกนี้ นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่สำรองทั้งหมดเลยนะครับ เอาไว้เผื่อไปนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าที่นั่นเขาจะมีขายไหม ก็ติดไว้เองดีที่สุดครับ ตัวนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีช้อนนะครับ ผมก็ติดไว้หนึ่งอัน แล้วก็จะมีหนังสติ๊กแบบพกพา นะครับ จะมีตัวสายชาร์จ ประมาณนี้ ทีนี้มันจะมี นะครับกระเป๋า ด้านในอันนี้นะครับ ผม ใส่ตัว power bank นะครับ เป็นพลังงานสำรองในการใช้งานนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการที่เราจะ นำพกพาไป ในสถานที่ต่างๆนะครับ เพราะว่าบางที ตัวเนี้ยมันอาจจะช่วยเหลือเราได้นะครับ ก็ด้านในก็จะมีประมาณนี้นะครับ หมดแล้วนะครับ เหลือกระเป๋าหน้านะครับ แต่ทีนี้กระเป๋าหน้าที่ผมเอาใส่เนี่ย มันมักจะเป็นของที่ จำเป็นนะครับ สำหรับใช้งาน ยามฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ เป็น ไฟฉาย คาดหัวนะครับ ไฟฉายคาดหัวตัวนี้เอาไว้คาดหัวแล้วก็มือสองข้างเราก็ยังสามารถที่จะหยิบจับนะครับ อะไรสิ่งต่างๆได้ง่ายกว่าเป็นไฟฉายแบบมือถือ นะครับ ก็คิดว่าจำเป็นนะครับในการใช้งาน ต่อมานะครับเป็น ตัวแท่ง เรืองแสงนะครับ ตัวนี้ พลังงานที่เป็นตัว สำรอง หรือว่าเป็นพลังงานที่ผมให้แสงสว่างเนี่ย ผมจะมี อยู่3ชิ้นนะครับ4ชิ้นนะครับ ก็คือจะมี ไฟฉายแบบมือถือที่ผมพกไปนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายคล้ายๆแบบตะเกียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟฉายคาดหัว รวมถึงตัว light stick นะครับ หรือว่าแท่งเรืองแสงแบบนี้ ก็เอาไว้ใช้งานนะครับ ทั้งหมด 4 แบบ ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอ ต่อมานะครับเป็น ผมจะใช้ไฟแช็กในการพกติดตัวนะครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยถ้าไฟแช็กตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็จะใช้แท่งแมกนีเซียมตัวนี้ แทนนะครับ แท่งแมกนีเซียมตัวนี้นอกจากจะจุดไฟได้แล้วก็ยังมีเข็มทิศนะครับ ให้เราด้วยนะครับ รวมถึงนกหวีด นะครับ ขอความช่วยเหลือยามฉุกเฉิน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ที่ลับมีดนะครับ แบบพกพา ผมก็จะเอาไว้ลับมีด นะครับ ที่พกไปแบบนี้ ต่อไปนะครับ นอกจาก ที่ผมได้กล่าวไปแล้วก็จะมี เข็มทิศ นะครับ เป็นเข็มทิศใช้งานแบบจริงจังเลยตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาด เล็กๆนะครับ เอาไว้ใช้งาน เข็มทิศ ผมก็จะมี อยู่ 3 แบบเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งแรกเลยคือเราจะเห็นจากแท่งแมกนีเซียมตัวนี้ นะครับ แล้วก็ อันที่2ก็คือจะเป็นเข็มทิศใช้งานแบบจริงๆนะครับ แบบนี้ นะครับ ส่วนแบบที่3นะครับ จะติดตัวผมเลยก็คือ เป็นนาฬิกาตัวนี้นะครับ เป็นนาฬิกาตัวนี้ เนี่ยครับ ก็จะเป็นเข็มทิศ3แบบที่ผมพกพาไป ผมคิดว่ามันก็คงจะใช้ได้ ทั้งหมดนะครับ ถ้าจะใช้อันไหนขึ้นมา โอเค ทีนี้ ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นชุด Survival Kit ผม นะครับ ที่ผมพกไปจะมีอยู่ 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ คือ Multi Tool ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟฉายนะครับ ขนาดเล็ก นกหวีดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ชุดนะครับ จุดไฟนะครับ จะมีไม้ขีด แล้วก็เข็มกลัดนะครับ รวมถึงคลิปนะครับ คลิปหนีบ แล้วก็จะมียาเม็ดคลอรีนในนี้นะครับ อยู่ 2 เม็ด ผมจะใส่ไว้ 2 เม็ด ไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ก็ จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ในกระเป๋าใบนี้ หมดแล้วนะครับ สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าผมนะครับ ใบนี้เนี่ยที่ผมพกไปใบเดียว แล้วก็อยู่น่าจะ 2 คืน 3 วัน ก็จะเป็นพวกของใช้ส่วนตัวเป็นหลักนะครับ แล้วก็ของจำเป็นนะครับ ที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ รวมถึงพลังงานสำรองต่างๆ ผมได้เตรียมไว้ ถ้าเป็นเรื่องของการกินนะครับ แล้วก็เรื่องของที่หลับที่นอน ผมจะ ขึ้นภูนะครับ มันจะมี เรื่องของอาหารให้เราไว้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเตรียมอาหารแห้งนะครับ ไปนะครับ หรืออาหารที่เราคิดว่าจะไปทำ ที่นู่นนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเตรียมไป เพราะว่าทางอุทยานเขาได้มี ร้านสวัสดิการที่นั่นนะครับ ให้เราสามารถที่จะซื้อรับประทานได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของเต็นท์นะครับ แผ่นรองนอนถุงนอนอะไรต่างๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เตรียมไปนะครับ เพราะว่าทางอุทยานเขาก็จะมีที่จัด ให้เช่านะครับสำหรับเต็นท์นะครับ แล้วก็รวมถึง อุปกรณ์ ต่างๆ เช่นแผ่นรองนอน ถุงนอนผ้าห่มหมอนอะไรพวกนี้เขาจะมีให้เราเช่าเสร็จสรรพเลย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไป นะครับ ทีนี้ ผมเนี่ยได้ ทำการจัดกระเป๋าในส่วนของผมเองนะครับ อย่าเอาของผมเป็นมาตรฐานแล้วกัน ถ้าคิดว่าใครที่จัดกระเป๋าแล้วมีของที่ จำเป็นมากกว่าผมนะครับ แล้วคิดว่า จะใช้ จำเป็นที่ต้องใช้มากกว่าผมติดไปก็ได้นะครับ ผมแค่มารีวิวให้ทราบเฉยๆว่าที่ผมจะไปเนี่ยผมได้เอาอะไรไปบ้างนะครับ ก็คลิปนี้ผมนำเสนอเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เอาไว้ คอยติดตามรับชม หลังจากคลิปนี้แล้วนะครับ ดูภาพบรรยากาศที่ผมได้ไปบนภูกระดึงกันว่า มันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็ จะทำออกมาเป็นยังไงนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามในคลิปใหม่ๆของผมด้วยแล้วกัน ครั้งนี้นำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ